สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ
ตัดลง ตัดเออ
จ้ามื้อนี้พอกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่นะคะ แล้วก็อาชาอีกเช่นเคยค่ะทุกคนในตอนเย็นค่ะ
เป็นขวดเลยนะเพราะไม่มีแก้วนะ
น้องเพนเน่กินอะไรลูก
กินลูกชิ้นกินเยอะเลยเขาหิวข้าวเจ้าไม่ยอมป้อนข้าวเขาตึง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 ตกนะ
หืม อุ้ย สิตกได้หั่นน่ะลูก
ตกนะลูก
นั่งนั่งนั่ง น้องเพนเน่สวัสดีค่ะแล้วลูก
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ
ทำตาหวาน
อ่ะทุจ้า ทุจ้า
ทุจ้าทุจ้าลูก
ทุจ้าทุจ้าทำไงทุจ้า
ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
ทุจ้าแล้วทุจ้าแล้วลูก
โอ้ย
โอ้ยตกใจเบิดทุจ้าแล้วทุจ้า
กินนะ
เขาก็กินโยเกิร์ตหมดถ้วยหนึ่ง เหมือนเดิม กินข้าว
หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปถามอบตที่ได้กี่ตัน
กินข้าวกับไข่เจียว
กินปูอัด หนึ่งไม้กว่าๆกินไอ้นั่นนะกินอะไรวะเมื่อกี้เหมือนไก่จออีกไม้หนึ่งเต็มๆเลย
ตอนเช้าก็กินเยอะอยู่ ยามมื้อแลงข้อยทอดปลาทูไว้อะ กินอีกไหม
พอแล้วหิวเต็มอิ่มนะ
ทอดปลาทู
ใช่ก็เพิ่งกินข้าวตอนบ่ายกว่าบ่ายสอง
บ่
พรุ่งนี้ก็ทำลาบเป็ด ปิดท้ายปิดจ็อบ
บ่
แต่ไม่รู้จะเสร็จไหมมันอีกยังเยอะเลย วันนี้ลาบหมู
เจ้าก็บอกเพิ่นเลย
หมดยังลูกหมดยัง
เก็บคราวเดียว มันก็สิโดนตอนยัดนั่นล่ะ เก็บน่ะเก็บคราวเดียวสิโดนตอนยัด
น่าจะว่าโดนถุงเดียว
Drink drunk drink drunk
เพราะว่าพรุ่งนี้ยายคนนั้นไม่ไปแล้วยายหวายไม่ไป
บ่
แกติดธุระ อิ่มยัง
มันชื่อหมายบ่
คือหวาย
หวายบ่
ไม้นะพี่แก
บ่
อ่ะ
อ๋อเพิ่นชื่อหวายบ่
เออ หลายลูกหลาย
อ๋อชื่อหลาย
แกบอกแต่ก่อนเจ้าไปซื้อส้มตำกับเพื่อน บ่อย
นั่นแหละเพิ่นขายส้มตำกับปิ้งไก่แต่กี้
สั่งไก่ไปนะแต่ได้วันเสาร์นู่นเพราะว่าเขามาเฉพาะวันเสาร์ เขาขายอยู่ศรีวิไล โอ้ยมันตกนะลูก ขนมไหม
แต่กี้ข้อย
ขนมปังไหม
มักกินส้มตำเนาะไปซื้อส้มตำมากิน
มากินน้ำมา
โอเคเนาะค่ะทุกคน มาทักทายยามมื้อแลงเนาะค่ะทุกคน
ไปเดี๋ยวพาเดินไปเล่นอบต
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะ
ไปเล่นกับอบต ไหน เดี๋ยวนะลงมาก่อนลงก่อนลงก่อน
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บอกคนด้วยเดี๋ยวค่อย
เอาน้องเพนเน่บ๊ายบายแล้วลูก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จะพาไปเดินไปหาอบต.